แล้วก่อนคนคือเขามาต้องกินข้าวกันเนี่ย
อืม
น้ำต้องมาตักเนี่ย ไม่ได้ต่อนะแต่จะมาต่อตอนที่ฉันมาทำ
ครับ
เป็นแอ่งเลยครับอ่ะ
นู่นตรงนู้นน้ำมาอยู่ตรงนู้น
ตรงตรงตรงเป็นเป็นแอ่งน้ำเนี่ยทำน้ำอะ
เออ
ไอ้น้ำดู
มีน้ำ
น้ำสะอาดไหล เดี๋ยวจะทางข้าวไปตรงนี้เรียกสำนักสบายเนี่ยตรงหน้าเนี่ย
ครับ
ต่อไปจะมีหินมีอะไรพักแล้วก็มีแอ่งน้ำสบาย
หิน หินเรียบสวยอะครับ
น้ำกินได้ไม่ต้องต้มมั้งครับอ่ะ
เออไม่ต้องมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
กินได้กินได้เลย
เออ
เข้าเนี่ย ตรงนี้เข้าสองนี้ไปเลย
เออ
ฉันต่อไปใช่ ต่อไปใช่นู่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยต่อไหม
นี่ไงช่องเนี่ยเนี่ย
ส่วนนี้ตรงนี้ลำบากเขาเขาหมดเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใบมันน่าเก็บเลยนะ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ครับ
โอ้โห เดี๋ยวมึงภาพเรื่องฟัง
ตรงตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงสองหนสามหนเนาะปูเนาะ
เออเนี่ยโอ้ยสั่น
ครับ
โอ้ยนั่นโอ้ยเรื่อง
ทิศลาน
ร้านค้าตรงนี้
<laughs>
เนี่ยมันสูงอ่ะแล้วก็ขึ้นแล้วไปเจอหินก้อนนู่น
ครับ
ว่าจะเอาหินตรงนั้นออกมาได้เนี่ยสงัก ถอย น่ะพอเลี้ยวไปแล้วเนี่ย
ครับ
ถอยรถจิ๊บ
เนี่ยเลี้ยวลงเลี้ยวลงช่องเนี่ยเนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยหินก้อนเนี้ยกว่าจะออกมาได้
อ่า ครับ อ่า
สงักแล้วตรงนู้น <coughs> แล้วนั่น
อ่า
โอ้ยกว่าจะปรับได้เหมือนเดี๋ยวนี้แหละ ปรับแล้วปรับอีก
ก่อนไม่มีแบคโคเนาะปู่เนาะ
อืมอืม
ถ้ามีแบคโคสบาย
แม่คนจอตรงนั้นเนาะ
อ่า
ไม่แต่หินไม่แต่
รถแทรกเตอร์ดีหกเออ
เผาเผากันทดเตอร์เผา
ดีหกเนาะ
เออดีหกเลย
หิน ตีกันฮะ
ครับ
เลยคันไม้เลยคันเก่าเลย
เก่าๆเอง
โอ้ยกว่าจะเอาได้เองเอ้ยมันจะเป็นของธรรมดา
อืม กว่าจะเอาหินได้แต่ก่อนแต่ก่อนโอ้โห
เนี่ย เนี่ยมันพังพังมาแล้วมันก็สบายเยอะแล้ว
ครับ
ดินออกดินออก ตรงนี้หยอดยิ่งแล้วแต่เขาไม่เคยรถไม่เคยถอยอะตรงนี้นะ
ครับ
ไม่เคยถอย เนี่ยมันหินตรงนี้ฮะ
มันโผล่เนี่ยเนี่ย
นะตรงนี้นั่นหน่อย เรียกว่าลำบากว่าเพื่อนหน่อยรุ่นแรกแรก นี่นี่ตรงนี้ อาจารย์แหยมก็ ท่าน ท่านปอนังเข้ามาท่านปอนังก็นึกอยากมา นี่มาจนตรงเนี้ย
ครับ
เนี่ยมาถึงตรงนี้มันจะหินตรงนั้นไม่จะไปยังไงท่านพูด
จะเอาดินที่ไหนมาใส่นะ
กลับไปพดลงกลับไป
อ่า
กลับไปผมมันไปไม่รอดโอ้ยไปตรงไหนไปไม่รอดนั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูเอง
อืม
หันไปทางตะวันออกว่างั้น ตรงนี้มันตรงนี้เป็นเหวเลยเนี่ย
ครับ
มันขึ้นได้อะตรงกูเนิมชันริ้ว ไม่ได้มาวันหนึ่งฉันป่วยยังไงไม่ได้มา
ครับ
มันบอกไม่ไหวแล้วแค่นั้นเองว่ะไปไม่รอดแล้วว่ะขอโทษตรงไหนมาได้แล้วไปตรงนี้ไม่รอดก็ไม่ต้องไปกันเนี่ย เนี่ยไม่ลำบากตรงนี้ไม่ลำบาก ไม่ลำบากตรงคอมตรงนี้ <laughs> เนี่ยก็ที่จะถึงนี่แหละ
ครับ
เนี่ยนะนี่นะนี่แหละเปิดเฮ้ยมันจะ
ครับ ครับนั่น
โอ้ย ว่าจะเป็นอย่างนี้ไปได้นะตรงนี้มันเหวลุกเลยเนาะนี่นะ
ครับ
ขึ้นมานี่ได้แล้วไม่มีปัญหาแล้วขึ้นมาถึงยอดได้ นี่สบายไปหายจ้ะรถวิ่ง ก่อนต้องระวังกันแล้วก็นะ
ครับตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีหิน
ทางแคบ เนี่ยฉันลง ลงปล้องไปนู่นน่ะ ลงป่าคืนนึง หมดแรงลากตูดลงเลยพอลงที่ราบได้นอน ให้เขาเอาต้มไปก็ต้มไปให้กิน เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ
ลงลงมา ลงนี่เลยเนี่ย
อ่า
มาไปของวันนี้
ครับ
ไปหาที่ลงไม่ได้มันต้องคืน มาแล้วก็มาต้มไอ้เจ้าถั่ว ถั่วมันงอกเองอ่ะถั่วแระแบบนั้นอ่ะ
ครับ ครับ
เดินกันเกือบคืนหนึ่งแล้ว หลงเลย
อืม
นู่นน่ะไปออก ไล่ เยอะมากกันนะ
ครับ
เด็กที่มารับจ้างขับรถบางทียังไม่รู้ที่มาที่ไปเลย
เอ้ย ยังไม่รู้ประวัติเลย
ยังไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยบางคนน่ะ
อ่า อืม
พูดจายังไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้ว่าแต่ก่อนเก่าเข้ามายังไง
อ่า อ่าคนเก่าๆเขาทำมาขนาดไหนนะอืม
เออ เออ ไม่รู้เรื่องก็ไอ้พวกเด็กที่มารับจ้างขับรถที่หลังๆเนี่ย
อ่า อ่า
ไอ้เจ้าของคิวเขารู้แล้วแต่ไอ้เด็กพวกเนี้ยปากดีนะ
เขารู้ อ่า
เขาแล้ววิ่งเขาจันเหลิมเลย
พี่น้องพ่อแม่
อ่า
ญาติมิตรทั้งหลาย ฟังถึงความอัศจรรย์ อันมากมายรอยพระบาทที่ใครๆกราบไหว้บูชากล่าวถึงเขาคิชกูฏ แห่งเมืองจันทร์คนเขาเล่าขาน มานานแล้วนะ มีเรื่องอัศจรรย์พิสดารนานมา ลี้ลับกังคา มีในตำนานเขาคิดเนชกูฏที่สุดแห่งบุญรอยพระบาทเป็นศูนย์ ถิ่นสถานมี
เมื่อมาลอดลอดช่องหินมาทางนี้พอเวียนขึ้น
เวียนเวียนนี่เลย
โปรดฟังกัน
นี่ครับ เวียนขึ้นนี่แล้วรถขยะจะถอยไปนู่น
แน่ จะกล่าว
รถขยะ
ไปเอา
สืบสาน
จอดซุกไว้นู่นครับผม
ขยะด้านนู้นครับ
ตำนานความ
ขยะจะกองไว้นู่น
นะรถ
จริง
ซุกไว้นู่นนะฮะรถขยะจอดซุกไว้นู่นเลยเวลานี่ก็เอา
เขาคิดเนื้อชกูด
เดี๋ยว
ขยะ
พิสูจน์
เราจะเวียน
มาใส่
เด่นชัด
เวียนขึ้นมานี่ขึ้นมาลานนี้ครับ
แดนพุทธประวัติแนมมาสำคัญยิ่ง
แล้วตรงนี้
พระพุทธองค์เสด็จมาเรื่องจริง เพราะมีหลายสิ่ง ปรากฏการณ์ จึงมีเรื่องเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ ทั้งอิทธิฤทธิ์
ไปเรื่อย
และปาฏิหาริย์ปรากฏเรื่องเล่า มีมายาวนาน จนเป็นตำนานสืบสานเรื่อยมา เรื่องแรกจะกล่าวนะจะขอเล่าถึงนะ
เสร็จแล้ว
อันเป็นเรื่องซึ่ง ผู้คนนากังขาเป็นเรื่องความเชื่อและความศรัทธาอัศจรรย์นักหนา ท่านสาธุชนนะมีคนนะเฒ่า คนแก่มากมายรุ่นตารุ่นยายทั่วทุกแห่งหน ขึ้นเขาได้สบาย เหตุคลายกังวลนะเพราะเหตุแห่งคน นับถือศรัทธา แต่คนหนุ่มหนุ่ม
แล้วก็จะขึ้นมาจะเห็นบันได
วัยเป็น จะ
ขึ้นไปจะเป็นบันได